สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุปุสุคนมาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้หยังมาติค่ะส้มตำค่ะกุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องผักก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะเลดี้จ้ะพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อยผักอืม rocket สลัดจ้ะพี่น้องมาจ้ะห่างหายไปโดนจ้ะพี่น้องอันพี่ยูเพิ่นว่าเพิ่นสิยึดซ่องจ้ะ <laughs> พี่ยูว่าสิยึดซ่องก็เลยอยากลงลงไว้เนี่ยจักหน่อยจ้ะย่านเพิ่นยึดบ้านจ้ะมากินข้าวนำกันจ้ะมีข้าวเหนียวจ้ะข้าวนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะกระติบข้าวข่อยงามบ่พี่น้องมาจ้ะผู้นอผู้นึ่งผู้บ่าวนั่งกินข้าวยุ่งข้างเลยจ้ะคำใหญ่ๆอืมอืมอืมแซ่บๆจ้ะพี่น้องพี่น้องจ๋า We can say ดิ
พี่น้องจ๋า
พี่น้องจ๋า <laughs> ร็อกเก็ตสลัดพี่น้องแซ่บๆอืมอืมข้าวเหนียวมาหอสวีทได้อ่าอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะน้ำลายแตกอยากกินตำหุ่งพี่น้องก็เลยจัดจ้ะว่านไปร้านไทยมามูจ้ะพี่น้องอืมแซ่บป่ะแซ่บป่ะสิแซ่บสิแซ่บ
อร่อยดี
อร่อยเลยโอ้ยพี่น้องตำหุ่งแซ่บปลาแดกสองยี่ห้อนวลเลยจ้ะอืมอืมมากินกันพี่น้อง เดี๋ยวข้าบ้านเฮาน้ำท่วมพี่น้องจ๋าโอ้ บ่ได้เกี่ยวกับน้องปีนี้เขา แต่รู้ตนสัตว์ สู้ๆเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านหลักด้านเฮา สู้หมองสู้บ่อนล่ะจ้ะพี่น้อง อุบลศรีสะเกษ สารคาม พาตรงนุ่งก็แซ่บๆพี่น้อง อืม ตำไทยให้กิน แซ่บหลายพี่น้อง นั่งอยู่ข้างๆล่ะ แนมมากินพร้อม พากันไปอำเภอมาพี่น้อง เออ ไปยื่นเอกสาร ยื่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ถ้าฟังข่าวเขาอั่นส่งเมลหรือโทรมาบอกจ้ะ เอกสารการ จดทะเบียนพี่น้อง เดี๋ยวยังไงสิอัปเดตให้เบิ่งฟังเนาะจ้ะ ว่า สิจดได้บ่เนาะ ตอนนี้เอกสารก็ ยื่นที่ไปยื่นที่อำเภอเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าค่ะ ก็ต้องใส่เวลาจักหน่อย พี่น้องจ๋าแซ่บดี อร่อยไหมพี่
อร่อย
ก็ยากไปได้พี่น้องว่ามันง่ายๆเด้ ว่าสิ เฮ็ดเอกสารแต่ละขั้นตอนนะพี่น้อง กุ้งแช่แข็งจ้ะพี่น้อง บ่กล้ากินดิบก็เลยเอามาลวก สวิตเซอร์แลนด์มีแต่กุ้งแช่แข็งจ้ะพี่น้องหาสดหาแบบสดๆยากจ้ะ จ้ะ คนนางขังแล้วเลยจ้ะพี่น้อง ขันว่ากุ้งแช่แข็งบ่กินเลยจ้ะ อาหารทะเลกินยาก สดพริกเกลือแล้วเนาะ
อร่อย <coughs> อร่อยดี
<laughs> พริกข้าข้อ ใส่พริกให้เม็ดเดียวจ้ะ ตำไทยมันกินตำไทย กับอันไก่ย่างมัน กินกันพี่น้อง อืม อืม เอาไปทั้งหอย กินสู้บังเสนียพี่น้อง พี่อยู่ว่า ถ้าเธอบ่ลงคลิปฉันสิยึดบ้านเธอแล้วว่าซั่น ก็เลยหาเก็บแนวกินลงจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มุม สิมาอัปเดตฟังเรื่อยๆเด้อจ้ะเรื่อง จดทะเบียนเนาะจ้ะ ว่าสิจดได้บ่เพราะว่า เหลือหลายอยู่สิกินต่อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้วแล้วสิมาอัปเดตให้ฟังใหม่ๆอัน ให้ฟังใหม่เนาะจ้ะพี่น้องว่าเรื่องการจดทะเบียนในสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นยังไงเนาะจ้ะ คลิปนี้ลาไปแล้วได้กินต่อจ้ะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ